ดีค่ะค่ะ
ครับ ครับผมเห็นไหมอาจารย์บอกว่าใครที่มีเลขวิญญาณไคโลหนึ่งกับสองเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ถูกหวยสูงมาก
มีเปอร์เซ็นต์ถูกแล้วหยิบมาก็ได้หินที่ดีอ่ะนะคะเสริมดวงเลยค่ะ
โอ้โหนะครับเห็นไม่หลอกตานะครับ ท่านถัดมานะครับเป็นคอมเมนต์นะครับอาจารย์คอมเมนต์ของคุณเตยเก้าทับหนึ่งความรักโสดค่ะ
คือต้องบอกเราด้วยความรักเนี่ยนะโสดค่ะเนี่ยยังดีนะ
ครับ
ถ้าบอกอีกว่า จะได้แต่งงานเมื่อไหร่หรือว่ารักกับคนนี้จะยังไงเนี่ยถือว่าชัดเจนละเอียดนะคะ
อ่า
ความรักถ้าโสดอยู่แล้วถามว่าจะมีแฟนไหมเนี่ยนะคะ
ครับ
เออมันมีโอกาสมันกระท่อนกระแท่นนะคะมันมีโอกาสเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ขึ้นปีหน้าแล้วจะดีขึ้น
ครับ
แล้วจริงๆแล้วอาจจะรักกับคนไกล
อืม
คือคือคนที่ต้องเหมือนกับว่าไม่ได้เจอกันตลอดเวลาไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะคะ
ครับ
นั่นแหละแล้วก็ ถ้า